สวัสดีค่ะ FC แฟนเพจฟอร์ดไก่พระนครนะคะ วันนี้ไก่ก็อยู่กับเจ้ารถรอรอคันนี้นะคะก็จะเป็น WILDTRAK นะคะ สีบรอนซ์เงินขับ4นะคะ ราคาค่าตัวอยู่ที่1,314,000 บาท สีบรอนซ์เงิน สวยๆ หล่อๆ เท่ๆ คันนี้เลย เรามาชมนะคะว่า ไก่ใส่อะไรให้กับเจ้ารถคันนี้บ้างนะคะ เรามาดูด้านหน้ากันเลยนะคะ ด้านหน้าก็จะเป็นสกู๊ปทรงฟิตใหญ่ ๆ แบบเต็มบานเลย คันนี้ก็จะเป็นแบบ two-tone นะคะ เป็นรูปกระทิงนะคะ กระทิงดุดันมากเลย เป็นกระทิงเงินนะคะ บรอนซ์เงินตัดเฉดกับสีดำแบบ two-tone นะคะ ลูกค้าเลือกได้ อยากได้กระทิงอยากได้ม้าอยากได้แรดเดี๋ยวไก่จัดให้เลย ด้านหน้านะคะ ด้านหน้าเป็นสกู๊ป จากสกู๊ปนะคะ ด้านหน้าก็จะเป็น กระจังหน้านะคะ กระจังหน้าเป็นฟอนต์ FORD สีดำใหญ่ ๆ โตๆเลยนะคะ ฟอนต์ฟอร์ดมาพร้อมกับไฟ 3 ดวงด้านหน้า มาเสริมมิติให้กับเจ้ารถคันนี้ดูเข้มๆนะคะ ส่วนกันชนหน้านะคะ กันชนหน้าก็จะเป็นกันชนของ HAMER นะคะ คันนี้ก็จะเป็นรุ่นKing Series นะคะ HAMER มาพร้อมกับ แผ่นกันกระแทกใต้ท้องรถนะคะ ของ HAMER เราทำสีแดงให้กับลูกค้า มาพร้อมกับห่วงแดงเลยนะคะ ลากจูงเลย พร้อมกับไฟนะคะ ไฟของเราก็จะเป็นไฟ ตัดหมอกแล้วก็เป็นไฟ daylight นะคะ ตัวนี้สามารถใช้งานได้จริงนะคะ ลูกค้าชอบแบบไหนเดี๋ยวเราจัดให้ได้เลยนะคะ ในส่วนของคันนี้เราไม่ได้ทำการยกให้นะคะ เป็นรถในแบบมิติเดิมเลยนะคะ แต่เราทำการเปลี่ยนนะคะ เปลี่ยนล้อแม็กยางให้ แม็กยางของเราก็จะเป็นแม็กยางของ all terrain นะคะ คันนี้สามารถวิ่งได้ทั้งทางเรียบและทางขรุขระค่ะ ขนาด ซีรีส์ของแม็กเขานะคะ แม็กของเขาก็อยู่ที่ 275/55 แม็กขอบ 20 นะคะ เป็นแม็กของ A Vampire นะคะ เป็นแม็กลาย CY นะคะ คันนี้ก็จะเป็น CY สีดำนะคะ คลิปเงินหล่อๆเท่ๆเลยนะคะ เราใส่ให้เลยเรียบร้อย มาพร้อมกับคิ้วล้อนะคะ คิ้วล้อจะเป็นแบบ 6 นิ้วหมุดเงินนะคะ ใหญ่ๆโตๆเลือกได้อยากได้แบบไหน เดี๋ยวไก่จัดให้เลย ในส่วนด้านข้างเอกลักษณ์ของ bi-turbo นะคะ มี bi-turbo ตัวนี้ในส่วนของขับ 4 นะคะ จะเป็น bi-turbo เลย มาพร้อมกับกล้องนะคะ กล้อง 360 องศารอบคันเลยสำหรับเจ้าขับ 4 bi-turbo ของเรานะคะ เท่แบบเดียวไม่พอมาดูในส่วนของด้านข้างกันนะคะ เราจะเป็น FORD ฟอนต์ตัดฟอนต์ FORD Ford นะคะ พร้อมกับเจ้าม้าโปร่งนะคะ ตัวนี้สาดไปจนถึงด้านหลังเลยนะคะ แล้วที่เท่ๆนะคะก็จะเป็นบันไดข้าง บันไดข้างของเราก็จะเป็นบันไดของ HAMER มาพร้อมกับทรายกันลื่นนะคะเสริมความปลอดภัยหน้าฝนไม่มีลื่นแน่นอนเลย ตัวนี้เท่ด้วยแล้วก็หล่อด้วยแข็งแรงและทนทานนะคะ ในส่วนของด้านบนนะคะ ด้านบนคันนี้เราใส่หลังคานะคะ rack หลังคา rack หลังคาจะเป็นของ HAMER นะคะ จะเป็นแบบใช้งานได้จริงนะคะ แต่จะเป็นแบบ ไม่มีไฟนะคะ ตัวนี้แต่สวยนะคะ แล้วก็เท่ด้วย ในส่วนของด้านหลังนะคะ ด้านหลังมาพร้อมกับ roll bar Warrior ของเรานะคะ หล่อๆเท่ๆของ HAMER เหมือนกันเลยค่ะ จับคู่มาได้ลงตัวแล้วก็เท่มากมาพร้อมกับไฟส่องนะคะ เป็นไฟส่อง กระบะนะคะ พร้อมกับไฟเบรกดวงที่ 3 เลยค่ะ ในส่วนด้านท้ายนะคะ ครอบฝาท้ายของเราใส่แผ่นปิดฝาท้ายฟอนต์ FORD นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ จะเป็นสีบรอนซ์เงินตัดเฉดกับสีดำ black ground เท่ๆหล่อๆเลยเว้นเว้ากล้องถอยให้ด้วย ในส่วนของด้านหลังเสริมมาอีกกับ กันชนท้ายนะคะ กันชนท้ายของเราก็จะเป็น HAMER มาพร้อมกับห่วงแดงคู่ซ้ายขวาหนาถึง 6 นิ้วเลย ใช้งานได้จริงลากได้ถึง 3.5 ตันเลยนะคะ มาพร้อมกับไฟถอย ไฟหรี่ ไฟส่อง ป้ายทะเบียนทุกอย่างมาให้ครบเซตเลยสำหรับลูกค้านะคะ เรามาดูกันด้านหน้า ด้านในนะคะ ด้านในของเจ้า WILDTRAK คันนี้นะคะ เรามาชมในส่วนของภายใน WILDTRAK คันนี้กันบ้างนะคะสำหรับภายในนะคะหล่อๆเท่ๆคันนี้นะคะ ก็จะมาพร้อมกับพวงมาลัย พวงมาลัยของ WILDTRAK ก็จะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ Multifunction นะคะ ตัวนี้ก็คือเท่แล้วก็หล่อด้วย มาพร้อมกับ Cruise Control ควบคุมความเร็ว แล้วก็หน้าปัดดิจิตอลของเรานะคะ ก็จะเป็นขนาด 10 นิ้ว สามารถปรับสีได้ตอนกลางคืนด้วยนะคะ จอกลางนะคะ จอกลางจะเป็น Sync 4A นะคะ ตัวนี้จะเป็น คำสั่งเสียงของภาษาไทยและภาษาอังกฤษเช่น Android Auto Apple CarPlay สั่งสตาร์ทรถผ่าน Ford Pass นะคะ ง่ายๆเลยเท่ๆเลย ใช้งานได้จริงนะคะ แอร์อิสระแยกซ้ายขวา ภายในคอนโซลของเจ้า WILDTRAK ก็จะเป็นเดินด้ายตะเข็บส้ม ปุ่มนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นขับ 2 นะคะ 4 wheel มาพร้อมกับเกียร์ไฟฟ้า เบรกมือไฟฟ้าหรูหรามากเลยกับเจ้า WILDTRAK นะคะสำหรับลูกค้านะคะที่สนใจเนาะอยากได้ WILDTRAK นะคะ ไว้ใช้งานนะคะ อยากได้รถหล่อๆเท่ๆคันนี้นะคะ ไว้ใช้งานนะคะ โทรมาหาไก่นะคะ ที่เบอร์ 064-541-1745 เมมเบอร์ไลน์ขึ้นทักแชท add ไลน์สอบถามไก่ได้เลย หรือจะติดตามไก่ในฟอร์ดในเพจของฟอร์ดไก่ได้นะคะ เพราะว่าไก่จะมีรถหล่อๆสวยๆ มารีวิวให้กับลูกค้าได้ชมกันนะคะสำหรับวันนี้ไก่ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจฟอร์ดไก่ด้วยนะคะ วันนี้ไก่ขอบคุณมากค่ะ อย่าลืมกดไลค์นะคะ